ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมา เอ่อบอกวิธีนะฮะการรักษา สุนัขนะครับน้องสุนัขเนี่ยที่เป็นลำไส้อักเสบนะครับ นะอักเสบนะฮะ คือตอนนี้ผมก็ บรรลุนะฮะบรรลุ เป้าที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ผม ได้ดูนะฮะในทางช่องทางออนไลน์ต่อหลายช่องทางนะครับแล้วทีนี้ผมเห็นน้องหมา ที่ เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินระบบ อาหารเนี่ยเยอะมากแล้วนะครับส่วนมากในวิธีการรักษา คือจะใช้ เงินรักษาเนี่ย ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ นี่แหละครับเหตุผลนะฮะที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเพื่อที่ผมจะบอก วิธีการรักษาให้ ฟรีๆเลยนะฮะ นะครับใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยก็ พยายาม ดูให้จบนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้ที่ผมยังไม่บรรลุ ที่ผมตั้งไว้นะฮะ มันก็จะมีค่ากาแฟเข้ามาใช่ไหมครับ นะแต่ตอนคลิปนี้นะฮะฟรีทุกอย่างนะครับฟรีทุกอย่าง ขอให้ทุกท่าน ดูให้จบแล้วก็เอาไปทำตามนะครับ นะ สำหรับผมบอกเนี่ย ผมบอกให้ฟรีๆ นะฮะ นะครับการที่ผมจะมาบอก ในทาง สื่อออนไลน์แบบนี้นะครับ นะมันจะผิดกฎนะฮะมันผิดกฎ นะครับใครที่ต้องการรักษาจริงๆเนี่ย ก็คือให้แอดไลน์ผมมานะแอดไลน์ผมมาแล้วก็ แจ้งอยากรู้วิธี รักษาน้องอย่างนี้นะที่เป็นลำไส้อักเสบนะครับเดี๋ยวผมบอกไปนะฮะ นะคลิปนี้นะฮะต้องมาจากคลิปนี้หรือคลิปที่ผมลงเกี่ยวกับวิธีการรักษาที่ สุนัขที่เป็นลำไส้อักเสบนะครับ ผมบอกให้ฟรีๆตอนนี้ไม่มีการ เก็บค่ากาแฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะผมสงสารนะครับสงสารคือผมไม่อยากให้ สิ่งที่ทุกคนรักเนี่ย คือสูญเสียไป นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้นะ นะฮะ ทักมาเดี๋ยวผมบอกให้ฟรีๆ